กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ครับ พยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับสำหรับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต้องกราบสวัสดีสวัสดีปีใหม่ด้วยนะสำหรับ ผู้รับชมทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตลอดปีที่ผ่านมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน สำเร็จทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์คอมเมนต์นะครับแล้วก็ต้อง กราบขอบพระคุณงามๆครับสำหรับท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะมีการ กด Super Thanks นะครับให้กำลังใจเป็นค่าน้ำชาเป็นค่าวิชาครูกันนะครับวิชาโหราศาสตร์ อิงกับดาราศาสตร์เป็นหลักนะครับ ในเดือนมกราคมนะเรามาดูภาพใหญ่ๆเนี่ยมีดาวย้ายอยู่ สามดวงนะครับมีอยู่สี่ครั้ง ช่วง วันที่เก้ามกราคมครับช่วงนี้ดาวพระพุธนะย้ายราศียกเข้ามาอ่อนกำลังนิดนึงครับเรียกว่าเป็นตำแหน่งประนะอาจจะอ่อนกำลัง มีเรื่องที่ต้องเตือนกันนะครับสำหรับทั้งสิบสองราศี เรื่องใดบ้างนะครับต่อมาวันที่สิบห้ามกราคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศียกเข้ามาครองตำแหน่งจุลจักรก็แดงเป็นดาวที่ ตำแหน่งพิเศษนะมีความ มงคลเพิ่มอยู่นะครับมีเรื่องดีๆสำหรับราศีใดนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับต่อมาวันที่ ยี่สิบนะครับยี่สิบ มกราคมนะครับช่วงนี้ดาวพระพุธย้ายนะครับยกเข้ามาครองตำแหน่งเรียกว่าเข้มแข็งมากๆนะครับเรียกว่าดวงมหาจักร จะเป็นเรื่องสิริมงคลมหามงคลสำหรับราศีใดนั้นเดี๋ยวเราไปฟังพยากรณ์แล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม ดาวพระพุธก็ย้ายอีกครั้งครับกลับมาฟื้นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ ชาวสิบสองลัคนาราศีเรื่องใดๆก็มีโอกาสฟื้นดีขึ้นนะครับแต่ภาพรวมใหญ่ก็ถือว่า พระราชบดียังเป็นราชาโชคอยู่ช่วงนี้นะครับถือว่ามีดาวคุ้มภัยอยู่นะครับสำหรับสิบสองราศีเรื่องดีๆเรื่องมงคลเรื่องที่ต้องระมัดระวังย้ำเตือนเดี๋ยวผมจะพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีอีกครั้งครับ ลัคนาราศีธนูครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่แน่ชัด ให้ดูที่ราศีธนูนะครับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกธันวาคม ถึงวันที่สิบห้ามกราคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาว วาสนาของท่านเองคือดาวพฤหัสบดีนะครับตัวแทนดาวคือเลขห้านะครับ พิมพ์เลขห้ารัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าคือดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภนะครับพิมพ์เลขห้ารัวๆเก้าตัวครับแล้วก็ท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้นขอให้ท่านพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ พยากรณ์ ดวงรายเดือนก่อนนะครับดูที่ดาววาสนากันก่อน ดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาของชาวลัคนาราศีธนูครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังครองตำแหน่งราชาโชคนะครับอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับถือว่าวาสนาดีเด่นต่อเนื่องนะครับแต่ก็ที่สำคัญนะข่าวดีเลยนะครับ ตั้งแต่เก้ามกราคมเป็นต้นไปเนี่ย ดาววาสนาของคุณจะกลับมาฟื้นแล้วนะครับฟื้นกำลัง ก่อนหน้านี้เป็นราชาโชคก็จริงนะแต่ดาวถอยหลังนะครับวาสนาไม่ได้ถดถอยนะครับไปข้างหน้าแต่ช้ากว่าดาวโลกนะหรือว่าไม่ตามเทรนด์ไม่ตามกระแสโลกนะถ้ามองความเป็นดาววาสนาถือว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับก่อนหน้านี้ นับจากวันที่เก้ามกราคมนะครับ ดาวกลับมาฟื้นแล้วนะครับจนถึงยี่สิบสี่ดาวเรียกว่าพักองศานะ หรือว่าเรียกว่ามนนะครับดาวเริ่มโคจรใกล้เคียงกับความเร็วโลกแล้ววาสนาดีขึ้นนะครับวาสนามี ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะสุขภาพร่างกายก็มีเกณฑ์ที่จะฟื้นขึ้นดีขึ้นด้วยนะครับแล้วยิ่ง นับจากวันที่ยี่สิบห้ามกราคมเป็นต้นไป นับจากนี้ไปเนี่ยวาสนาคุณจะกลับมาฟื้นเต็มกำลังเดินหน้าเต็มตัวแล้วครับ ดวงราชาโชคด้วยนะเรียกว่าโชคแบบพระราชากันเลยนะครับ พุทธตามมาถึงโชคลาภ จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นเนี่ย จะโดดเด่นเฮงปังเป็นอย่างยิ่งนะครับนับจากยี่สิบห้ามกราคมเนี่ยโชคลาภแบบฟุกๆวิ่งเข้าหาคุณแน่นอนนะครับ การทำงานก็มักจะมี กำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งครับมีความคิดที่แบบ คิดอย่างเดียวไม่พอครับทำเลยนะทำแล้วจะมีโอกาสก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะครับงานประจำงานบริษัทเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อที่ดวงการงานนะครับแต่ถ้ามองความเป็นดาววาสนาถือว่าดีมากๆนะครับวาสนาเนี่ยจะภาพรวมนะครับการงานการเงินความรักโชคลาภนะ วาสนาดีเด่นแล้วเรื่องอื่นเนี่ย จะมีดาวอะไรย้ายคุณก็ ผ่านไปได้นะมีความโชคดีของคุณอยู่นะครับพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะครับ ก็มีโอกาสสูงแล้วนะครับนับจากเก้ามกราคมเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ งานถ้ามองเรื่องของการทำงานก็ดีนะมีโอกาสได้ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับมองความ เป็นสภาพแวดล้อมที่ทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในบ้านถือว่า มีความเป็นหลักเป็นฐานดีขึ้นนะครับ ท่านใดนะที่ ปรารถนานะครับอยากจะ เคลียร์ปัญหานะเรื่องของมรดกทรัพย์สินก็มีเกณฑ์จะเคลียร์ได้นะได้รับผลประโยชน์สิทธิมรดกด้วยนะครับหรือว่าต้องการ ขายนะครับท่านใดที่เป็นเซลล์เป็นนายหน้าหรือเป็นเจ้าของเนี่ย บ้านรถยนต์ที่ดินขายได้นะครับได้ราคาที่ดีถูกใจคุณด้วยนะครับ ครึ่งเดือนแรกครับดาวพระอาทิตย์นะดาวเจ้าเรือนสุภะมากุมลัคนาคุณเรียกว่าเป็นตำแหน่งพิเศษนะเรียกว่า เป็นองค์เกณฑ์นะนรเกณฑ์เนี่ยดาวเข้มแข็งนะครับดาวให้คุณสูงสุดนะครับหนึ่งถึงสิบสี่ มกราคมนะมองเรื่องของ ความเป็นดาววาสนาก็หมายถึงว่าได้รับ ได้รับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสนับสนุนหนุนหลังเป็นอย่างดีนะครับการทำงานโดยเฉพาะงานมีบันไดขั้นความสำเร็จเนี่ยคุณจะเป็นที่หนึ่งนะตามความหมายของดาวพระอาทิตย์เลยนะครับโดดเด่นที่สุดนะครับงานมีความก้าวหน้าสูงสุด แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแล้วก็ ฟื้นขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ พระอาทิตย์เป็นเรื่องของกิตติยศชื่อเสียงด้วยนะงานราชการทำได้ดีมากๆนะครับช่วงนี้ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงนะครับ ต่อมา สิบห้า มกราคมถึงสิ้นเดือนนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ย มาครองจุลจักรอยู่ที่เรือนการเงินนะครับถือว่าการเงิน เกี่ยวข้องกับวาสนาเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของคุณเนี่ยสัมพันธ์กันดีนะครับโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังนะฮะเดี๋ยวไปไปพยากรณ์ต่อที่ดวงการเงินอีกครั้งนะครับ แต่เรื่องดีๆมีแล้วนะเรื่องที่ต้อง ย้ำเตือนนะรู้ดวงก่อนเราจะได้ระมัดระวังตัวเรานะครับ ช่วงที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมครับเจ้าเรือนมรณะมากุมลักนะครับ ขอย้ำเตือนชาวลัคนาราศีธนูนะในการเดินทาง เดินทางใกล้ก็ดีเดินทางไกลก็ดีนะวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ต้องไม่ประมาทรักษากฎวินัยจราจรนะจะได้ไม่มีปัญหานะครับรวมถึงระมัดระวังเรื่องของการเดินเท้าด้วยสุขภาพร่างกายธาตุน้ำในร่างกายการเดินเท้าระมัดระวังพื้นลื่นพื้นถลายครับ ที่เหลือก็ไม่ประมาทคุณก็ผ่านไปได้ สิบสี่ สิบห้า ครับช่วงนี้ดาว มรณะเนี่ยมาตกอยู่ที่เรื่องการสังคมครับในการพูดคุยการสื่อสารในช่วงที่ สิบสี่ สิบห้า เนี่ย คิดให้ดีก่อนพูดนะครับบางครั้งอาจจะ พูดเร็วไปหน่อยอาจจะสร้างปัญหาศัตรูนะอุปสรรคการทำงานจะมีนะครับรวมถึงคนในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มองเรื่อง เอกสารสัญญาต่างๆในช่วง สิบสี่ สิบห้า นะไม่ควรเซ็นไม่ควรค้ำประกันรับปากสัญญาใดๆนะครับจะมีปัญหาทั้งบุคคลแล้วก็การเงินด้วยนะครับ ที่เหลือวาสนาของคุณเนี่ยกลับมาฟื้นกลับมาดีแล้วนะครับชาวธนูถือว่าวาสนาจะช่วย ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเบาลงนะแล้วก็ดีขึ้นได้ด้วยเรื่องดีๆก็ดียิ่งขึ้นไปครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีธนูครับคุณมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับเดือนนี้นะ มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งแล้วก็ช่วงปลายเดือนอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยช่วงหลักๆเนี่ยช่วงที่หนึ่งถึงเก้า มกราคมครับยังคงต่อเนื่องจากปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเจ้าเรือนการงานยังตกวินาศอยู่นะครับตำแหน่งปกติแต่ตกตำแหน่งนี้เนี่ย ต้องมองว่าชาวธนูช่วงนี้ต้อง สื่อสารกันให้ดีครับในเรื่องของการทำงานนะครับพระพุธเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆการดูแลความถูกต้องของเอกสารดูให้ดีครับ ถ้าผิดพลาดแล้วมันจะกระทบเรื่องของการทำงานนะครับแล้วก็ไปสัมพันธ์กับเรือนดาวพระศุกร์นะมองเรื่องของการเงินตัวเลขด้วยนะระมัดระวังนิดหนึ่งครับ งานต้องรอบคอบต้อง ตรวจตาสอบทานให้ดีครับงานสำคัญสำคัญในช่วงที่หนึ่งถึงเก้า มกราคมดูให้ดีนะครับ การดีลงานเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยถ้าเลื่อนได้ก็จะดีนะในช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้า มักจะมีปัญหานะครับเรื่องของการเงินตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็ ภาพรวมนะครับในช่วงต้นเดือนนะ เจ้าเรือนการสังคมก็ถือว่ายังคงดีนะครับเพื่อนพ้องในที่ทำงานนะครับช่วยเหลือคุณดีแล้วก็การทำงานการทำมาค้าขายนะเช่นเดียวกันย้ำอีกครั้งครับวันที่หนึ่งถึงเก้า มกราคมเนี่ย ใครประกอบสัมมาชีพธุรกิจค้าขายเนี่ยต้อง ดูให้ดีเลยนะครับในการสื่อสารกับลูกค้านะจะมีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้นะอาจจะหวังดีนะครับแต่สื่อสารไม่เข้าใจกันนะครับ แล้วก็หรือว่าการดีลงานค้าขายต้องสอบทานตรวจตาสื่อสารกันให้เข้าใจครับจะกระทบกันนะเรื่องของการเงินด้วยนะครับ แล้วก็ภาพรวมใหญ่ๆในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนสุภะยังกุมลักษณ์นะเป็นองค์เกณฑ์ถือว่างานประจำงานบริษัทในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงหนุนหลังสนับสนุนช่วยเหลือคนดีนะครับ กลุ่มงานราชการจะโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนะครับช่วงนี้เสนอพิจารณาความดีความชอบนะ เงินเดือนพิเศษก็ถือว่ามีครับ การค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลช่วงครึ่งเดือนแรก ดีมากๆนะดีและโดดเด่นที่สุดในสิบสองราศีนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะดาวครองเป็น องค์เกณฑ์นะรักเกณฑ์เนี่ยคือดาวที่ให้คุณ เสมือนดาวเกษตรเลยนะครับกลุ่มรักเช่นนี้ต้องบอกว่า งาน รัฐวิสาหกิจงานราชการงานมีขั้นความสำเร็จเนี่ยคุณจะโดดเด่นที่สุดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มากลุ่มรักก็หมายถึงว่ามาหนุนหลังมา ช่วยเหลือคุณอย่างพิเศษเช่นนี้นะครับถือว่างานเด่นมากนะครับการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลด้วยนะสุภาพหมายถึงการนำเข้าส่งออกธุรกิจค้าขายข้ามชาติ ธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกนะถือว่าทำได้ดีนะครับกลุ่มนำเข้าส่งออกนะครับรับส่งสินค้าก็ดีนะครับกลุ่มออนไลน์ทางไกลทำได้ดีนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเช่นเดียวกันครับดาวพระศุกร์นะครับยัง ตกอยู่ช่วงวินาศอยู่นะครับอาจจะเสียไม่มากครับเพราะว่าดาวเป็นประอยู่นะเรื่องของ การเงินย้ำอีกครั้งครับชาวธนูนะครึ่งเดือนแรกนะ การทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลขดูให้ดี งานพนักงานธนาคารนะครับแคชเชียร์ บัญชีนะกลุ่มงบประมาณตัวเลขนะครับดูให้ดีครับท่านจะผิดพลาดได้ และจะมีปัญหานะครับกระทบการเงินส่วนบุคคลของคุณนะครับท่านใดที่ เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะดูให้ดีนะใครมีลูกน้องบริวาร ดูให้ดีระมัดระวังส่วนลดไหลการเงินส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับวันที่ สิบ มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยดาวพระพุธจะย้ายราศียกเข้ามากลุ่มลัคนาคุณนะครับเพียงแต่ เป็นเรียกว่าเป็นตำแหน่งเป็นประนะคือการงานเยอะนะครับช่วงนี้การงานกลุ่มถือว่าเหนื่อยขึ้นนะครับ แต่เป็นประก็แปลว่าหมายถึงว่างานมันมีอุปสรรคเยอะด้วยบางครั้งเนี่ยเป็นงานที่ไม่ใช่งานของคุณครับท่านใดทำงานประจำงานบริษัทเนี่ยเป็นงานของเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนมาขอความช่วยเหลือช่วยแก้ปัญหานะครับก็ช่วยกันไปนะครับคุณเหนื่อยขึ้นแต่พัฒนาตัวคุณเองครับ ผลงานคุณก็เป็นที่ประจักษ์นะเป็นที่โดดเด่นเรื่องของการทำงานเนี่ย วันหน้าก็มีโอกาสก้าวหน้าสูงครับใครทำมาค้าขายก็ต้องยินดีด้วยนะครับวันที่สิบมกราคมเป็นต้นไปนะครับเหนื่อยหนักแน่นอนนะครับแต่ได้ดีนะยิ้มได้ครับการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับรายได้มาจาก การที่ขายของที่มากขึ้นนะครับเหนื่อยขึ้นแต่ยิ้มได้ครับ แล้วก็ต่อมา สิบห้า มกราคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศียกเข้ามาอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับ ยังคงดีนะครับท่านใดที่ประกอบสัมมาชีพธุรกิจค้าขายเนี่ย โดยเฉพาะกลุ่มนำเข้าส่งออกค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลนะย้ำอีกครั้งครับ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไปก็ยังดีต่อเนื่องครับอยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับได้เงินอย่างดีครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูครับ ต้องการเสริมดวงทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเก้า บาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีธนูครับคุณมีดาวพระเสาร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ก็ยังครองเกษตราธิบดีนะครับอยู่ที่เรือนการสังคมนะถือว่า การเงินเนี่ยดีแน่นอนครับคล่องตัวเพียงแต่เนี่ย มันมีรายจ่ายครับการสังคมมัน ได้เดินทางมากขึ้นนะครับเข้าสังคมรู้จักคนมากขึ้นเรื่องดีคือ มีเครือข่าย connection ที่มากขึ้น แล้วก็เห็นโอกาสช่องทางการทำมาหาเงินที่มากขึ้นด้วยนะครับการในการรู้จักคนเช่นนี้ แต่มีรายจ่ายเช่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับท่านใดที่ประกอบสัมมาชีพนะครับธุรกิจค้าขาย เห็นโอกาสช่องทางในการจัดจำหน่ายที่มากขึ้นครับการเงินดีขึ้นแน่นอนนะครับระมัดระวังรายจ่ายส่วนหนึ่งไว้แค่นั้นแหละครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่แปดมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย เจ้าเรือนการเงินคุณจะกลับมาฟื้นครับเดิน หน้าเต็มกำลังเรียกว่าเสิร์ชเนี่ยคือโคจรเร็วมากๆนะครับการเงินจะ รายได้เข้ามามากขึ้นไวขึ้นหมุนเวียนไวขึ้น ถ้าเราวางแผนบัญชีรับจ่ายให้ดีเนี่ยคุณวางแผนไปอนาคตไปข้างหน้าไกลๆครับคุณจะมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบไปเลยนะครับถือว่าการเงินดีขึ้นมากๆนะครับ มีถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกในรายจ่ายก็ยังคงมีนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับอาหารการกินที่มากขึ้นการดูแล สุขภาพร่างกายที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็พระศุกร์เป็นเรื่องของการเติมเต็มความสุขกับคนในครอบครัวด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีบ้างนะเรื่องที่ดีนะครับเพียงแต่เราต้องระมัดระวังตัวเองนะครับมันตกที่เรือนวินาศหมายถึงว่ามันจะจ่ายเพลินไปหน่อยนะนั่นแหละครับ ครึ่งเดือนแรกนะครับแล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับดาวพระศุกร์เนี่ย ดาวพระศุกร์มาตกอยู่ที่เรือนวาสนาก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปคุณจะบริหารจัดการรายได้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับวางแผนให้ดีครับการเงินคล่องตัวดีนับจากแปดมกราคมเป็นต้นไปนะครับ วางแผนให้ดีเนี่ยมีเหลือกินเหลือเก็บนะเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงนะได้เลยนะครับสำหรับชาวธนูนะครับ แล้วก็อีกช่วง ช่วงหนึ่งต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับสิบสอง สิบสามนะถ้าเป็นการเดินทางไกลในช่วงนี้เนี่ยขอให้คุณเลี่ยงได้ก็จะดีเพราะว่าเดินทางแล้วมันมักจะไม่สะดวก มักจะ มีปัญหาเรื่องของกฎวินัยจราจรหรือว่า ระมัดระวังอุบัติเหตุรวมทั้งการเงินด้วยนะครับ วางแผนให้ดีเราจะได้ไม่มีปัญหานะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูครับ ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปลกครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีธนูครับคุณมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือน ปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ สำหรับท่านใดที่มีแฟนมีคนรักมีครอบครัวอยู่แล้วนะครับวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ย ก็ควรดูแลเอาใจใส่กันให้มากนะครับเพราะว่า มีเกณฑ์จะไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับพระพุธเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับ การมีเวลาให้กันอาจจะน้อยลงไปบ้าง บางท่านเองเรียกว่าสื่อสารกันพูดไม่ค่อยเข้าหูกันนะครับพยายามเอาชนะกัน ใจเย็นๆครับชาวธนูเนี่ยรู้ดวงก่อนเราจะได้วางแผน ก็คือต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วนะครับใครที่มีแฟนเนี่ยต้องคุยกันให้ดีครับพยายาม คิดให้ดีก่อนพูดประคับประคอง ถนอมน้ำใจกันนะครับเติมเต็มความหวานหยอดคำหวานให้กันดีกว่าเพราะดาวพระศุกร์ก็ยังอ่อนกำลังอยู่ด้วยนะครับสำหรับคุณเนี่ย อ่อนกำลังแบบสองทางเลยนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ฟังให้มากนะครับแล้วก็ค่อยเติมเต็มให้กำลังใจกัน ก็จะผ่านไปได้วันที่หนึ่งถึงเก้านะครับระมัดระวังนิดหนึ่งครับต่อมาเก้ามกราคมสิบมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย พระดาวพระพุธเนี่ยก็เริ่มจะฟื้นแล้วนะครับเป็นอุดมเกณฑ์กุมรักถือว่าความรักกลับมาดีขึ้นแล้วนะครับอาจจะมีเวลา มากขึ้นด้วยนะครับต้องดูแลเอาใจใส่กันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเรียกว่ามีเวลาใกล้ชิดความเห็นค่อนข้างจะตรงการพูดคุยก่อนหน้านี้ที่ไม่เข้าใจลองมาปรับจูนกันนะครับในช่วงวันที่เก้ามกราคมเป็นต้นไปความรักกลับมาดีขึ้นนะครับเติมเต็มความหวานนะครับมีเกณฑ์ที่เอาใจใส่แฟนคุณมากแล้วเนี่ย มีโอกาสได้รับพร้อมเปย์นะพร้อมโอนเงินให้กับคุณด้วยนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่ยังโสดนะครับ ดาวรักใหม่ช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับตลอดทั้งเดือนเนี่ย ก็คือว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะครับมีคน เรียกว่าหลายคนด้วยนะมาสนใจถูกอกถูกใจคุณนะครับเพียงแต่ดาวแห่งการเป็นคู่ครองในช่วงสัปดาห์แรกหรือวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ย ตกวินาศนะคืออ่อนกำลังมากนะครับ วันที่หนึ่งถึงเก้าคนที่โสดเนี่ยรักตัวเองดีกว่านะประกาศตนเองไปก่อนเลยนะครับ ต่อมาวันที่สิบมกราคมนะครับจนถึงสิบเก้าเลยต้องบอกว่า ก็ยังอ่อนกำลังอยู่นะเพราะดาวแห่งพระศุกร์เนี่ยก็ยังเป็นประนะคนเข้ามาพูดคุยกับคุณช่วงนี้คุยได้แต่ต้องดูใจกันยาวๆมีเกณฑ์ที่ เขาอาจจะมีพันธะผูกพันมีแฟนก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะครับก็แต่ก็ถือว่าลองดูใจกันยาวๆก่อนเพราะดาวรักใหม่ถือว่าเปิดนะครับเอาเป็นว่านับจากวันที่ยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย จนถึงสิ้นเดือนนะครับจนถึงสี่กุมภาพันธ์เลยนะครับ ความรักของคุณ แบบรักใหม่แล้วก็เสน่ห์คุณจะดีมากๆนะครับคนที่โสดเนี่ย คนเข้ามาพูดคุยนับจากวันที่ยี่สิบมกราคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์ที่จะดีมากๆด้วยนะเรียกว่า ความคิดความเห็นนะครับความชอบนิสัยใจคอคล้ายกันกับคุณแล้วก็มีเกณฑ์ที่ เข้ามาแล้วพัฒนาตัวคุณเองด้วยนะครับส่งเสริมหลายๆด้านเลยนะครับการงานและก็การเงินด้วยนะครับคนโสดก็ลองเปิดใจคุยกันได้นับจากยี่สิบมกราคมเป็นต้นไปครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านความรักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงิน ที่ลงท้ายสิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีธนูครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเรื่องของโชคลาภที่รับจากตนเองโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้นะครับดาวพระอังคารยังคงครองตำแหน่งอุจจวิราชนะดาวให้คนสูงนะครับดาวโชคลาภของคุณเนี่ยยกเข้ามาครอง อยู่ที่กลุ่มลัคนาคุณเนี่ย ถือว่าดีครับช่วงนี้เลขนำโชค หรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ย ก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับหรือเลขห้าครับ แล้วก็ดาวที่ให้คุณธนาโชควาสนานะครับในเดือนธันวาคมในเดือนมกราคมนะครับในเดือนมกราคมเนี่ย ในช่วงกลางเดือนกันเลยนะครับช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวเด่นเนี่ยคือดาวพระจันทร์นะครับหรือเลขสองครับ ดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลขสี่ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีธนูต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ